จะเลือก External Hard Disk แบบไหนดีในปี 2021 นะครับ ระหว่าง SSD กับ HDD ดี เอ๊ะ ยังไงนะฮะ เดี๋ยววันนี้ตี๋ ice ในฐานะ Content Creator เนี่ย จะมาพูดในเรื่องของการใช้งานของระหว่าง 2 ตัวนี้ให้ฟังกันนะครับผม สำหรับใครหลายๆคนนะครับที่อาจจะมีคอมพิวเตอร์ PC นะครับหรือว่าจะมีโน้ตบุ๊กไม่ว่าจะเป็น MacBook ก็ตามนะครับผมก็จะอาจจะเจอปัญหาในเรื่องของตรงนี้นะครับเรื่องของความจำมันเก็บไม่พอนะครับบางทีเราซื้อมาตั้งแต่ตอนเริ่มต้นแล้วเราคิดว่ามันจะพอแต่พอใช้งานไปนะครับรู้สึกมันเริ่มไม่พอนะครับผม External Hard Disk นะครับก็ถือว่าเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งในการที่จะช่วยเสริมช่วยเก็บข้อมูลตรงนี้ขึ้นมานะครับแต่ไอตัว External Hard Disk ตรงนี้เนี่ยมันก็มีอยู่ 2 แบบและเกิดคำถามตรงนี้ขึ้นมานะครับว่าจะเลือกแบบไหนดีระหว่างตัวของ SSD กับตัว HDD นะครับซึ่งทั้ง 2 ตัวนี้นะครับมันก็มีทั้งข้อดีและก็ข้อสังเกตทั้ง 2 แบบเลยนะครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับผมก่อนที่จะไปคุยกันนะครับผมอย่าลืมกด Subscribe ให้กับ Channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับจะได้มาอัปเดตเรื่องราวอะไรแบบนี้แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทีมงานตี๋รีวิวในการทำคลิปไปเรื่อยๆด้วยนะครับผมโดยอย่างแรกที่เราต้องมาดูกันนะครับว่าจะเลือกเป็น SSD ดีหรือว่าจะเป็น HDD ดีนะครับผมก็คือในเรื่องของความเร็วความอ่านนะครับข้อมูลต่างๆเนี่ยของทั้ง2ตัวนี้นะครับมันจะมีความแตกต่างกันอยู่พอสมควรเลยนะครับถ้าเป็นแบบ SSD นะตัวนี้จะเป็นการเก็บข้อมูลแบบดิจิตอลนะครับซึ่งจะเก็บข้อมูลแล้วก็เขียนข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยต่างๆได้เร็วกว่านะครับผมส่วนของ HDD จะเป็นการเขียนแบบจานหมุนนะครับซึ่งมันก็อาจจะมีความเร็วในการเขียนเนี่ยที่ เร็วแหละแต่ไม่ได้เร็วสู้เท่าตัวของ SSD นะครับซึ่งเดี๋ยว ตี๋ ice นะครับจะทดสอบเรื่องของการอ่านการเขียนดูนะครับผมเป็นโปรแกรมที่ชื่อว่า Black Magic Disk Speed Test นะครับผมตัวนี้เนี่ยพอเราเสียบเข้า test กับโปรแกรมนี้นะครับผมเขาจะประมวลเรื่องของความเร็วการอ่านการเขียนว่าสามารถรองรับการทำงานในเรื่องของเชิงวิดีโอเนี่ยได้ระดับไหนนะครับผมว่าแบบเขียน 4K 60 frame rate อะไรแบบนี้ได้ไหมนะครับผมซึ่งตัวที่เอามาทดสอบนะครับผมก็จะเป็นของยี่ห้อ WD นะครับผมถ้าเป็นของ SSD นะจะชื่อรุ่นว่า My Passport SSD นะครับผมส่วนตัวของ HDD ตัวนี้ก็คือเป็น My Passport Ultra นะครับผมซึ่งจริงๆตัวนี้จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็น My Passport ตัวนี้จะความจุเยอะหน่อยนะครับผมเดี๋ยวนอกจากจะทดสอบผ่านโปรแกรมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลองโยนไฟล์เข้าไปด้วยนะครับถ้าเป็นไฟล์ใหญ่ๆบิ๊กบิ๊กเบิ่มเบิ่มเนี่ยทั้ง2ตัวนี้เนี่ยมันเขียนมันต่างใช้ความเร็วต่างกันมากน้อยขนาดไหนนะครับและเดี๋ยวจะมาพูดถึงว่าในแบบไหนเนี่ยเหมาะกับการทำงานอะไรนะครับผมเดี๋ยวไปทดสอบกันเลยนะฮะโดยตัวของ My Passport SSD ของ WD ตัวนี้นะครับผมหัวเชื่อมต่อที่เขาให้มาเนี่ยก็จะเป็นแบบ USB-C นะนี่เป็น USB-C นะครับสามารถต่อเข้ากับตัวของ MacBook ได้นะครับหรือว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยที่มีหัว USB-C เนี่ยตัวนี้ถ้าเป็นหัว USB-C นะครับมันก็จะส่งข้อมูลความเร็วการเขียนการอ่านได้เต็มประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะแต่ถ้าโน้ตบุ๊กหรือว่าคอมพิวเตอร์ของใครนะครับอาจจะยังไม่มีหัว USB-C นะเขาก็มีหัวแปลงนะครับที่เป็นUSB Type A มาให้ด้วยนะครับผมแต่ตรงนี้เนี่ยถ้าเราแปลงไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย ความเร็วประสิทธิภาพเนี่ยอาจจะไม่ได้เต็ม speed เท่าตัวของ USB-C เพียวๆนะครับอันนี้ต้องบอกไปก่อนนะแต่ตัวนี้ของตี๋ ice เป็น MacBook นะครับก็ใช้เป็น USB-C ได้เลยนะครับมาเดี๋ยวไปทดสอบดู โอเคต่อเข้า MacBook เรียบร้อยแล้วนะครับจะเห็นโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า My Passport ขึ้นมาเลยนะฮะอันนี้เราแตะเข้าไปดูเลย กึบๆไม่มีอะไรนะครับว่างเปล่านะเดี๋ยวเราจะไปทดสอบกับโปรแกรมที่ชื่อว่า Blackmagic Disk Speed Test นะครับผมไปเลยนะครับ แล้วเรานะครับจะไป เลือก Target Select เป็นตัวของ My Passport ตัวนี้นะ แล้วจะทดสอบการโยนไฟล์ระดับแบบ5 GB นะครับผมไป กด Start Test ไปเลยนะครับกับตัว My Passport SSD กับโปรแกรม Blackmagic Disk Speed Test นะครับไปตัว My Passport SSD ตัวนี้นะครับทางWD เนี่ยเขาบอกมาว่านะครับสามารถเขียนเนี่ยได้ถึงความเร็วอยู่ที่ 1,050 เมกะไบต์ต่อวินาทีเลยนะครับผมแล้วก็เรื่องของการอ่านเนี่ยสามารถอ่านได้อยู่ที่ 1,000 เมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับพอเสียบพอ test ปุ๊บเนี่ยก็ถือว่าใกล้เคียงกับที่เขาบอกมานะครับอยู่ที่ประมาณ900กว่าเมกะไบต์ต่อวินาทีนะครับในเรื่องของการเขียนก็อยู่ที่ประมาณ800 900นะครับผมนี่ก็ประมาณนี้เลยนะฮะโดยในโปรแกรมนะครับเขาก็จะบอกมาเลยนะครับว่าถ้าตัวนี้เนี่ยในเรื่องของการเขียนการอ่านเนี่ยสามารถอ่านไฟล์วิดีโอสามารถเขียนไฟล์วิดีโอเนี่ยได้ถึงระดับไหนนะครับอันนี้แน่นอนสามารถเขียนได้อยู่ในระดับ 4K 60 frame rate ได้เลยนะครับแล้วก็สามารถอ่าน 4K 60 frame rate ได้อย่างสบายๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟล์วิดีโอแบบปกติ 422 นะครับหรือว่าจะเป็นไฟล์แบบไฟล์ RAW แบบกล้องแบบ cinema นะครับผมก็สามารถทำได้นะครับผมแต่ตรงนี้นิดนึงเรื่องของ 10 บิตอาจจะได้อยู่ที่ 4K 30 frame rate นะครับถือว่ารวดเร็วอยู่แล้วสบายๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการ test speed ของตัว My Passport SSD ของ WD นะครับผมก็ถือว่าเต็ม speed อยู่นะในเรื่องของการโยนไฟล์กันบ้างนะครับผมเดี๋ยวจะลองโยนไฟล์เข้าไปในตัวของ My Passport ตัวนี้นะครับผมนี่ซึ่งขนาดไฟล์ที่ไอก็เตรียมมาเรียบร้อยแล้วนะฮะ อยู่ที่ขนาด 35 กิกะไบต์นะครับผมโอ้โหนะไปครับจับโยนไปเลย โอ้โหไวอยู่นะเนี่ยไวอยู่นะเนี่ย ในตัวของ MacBook นะครับบอกว่าใช้เวลาประมาณไม่ถึง1นาทีนะครับผมแต่ก็ น่าจะไม่ถึงจริงๆแหละไวอยู่นะครับ เสร็จเรียบร้อยกับการโยนไฟล์จากตัวของคอมพิวเตอร์หรือ MacBook เนี่ยไปที่ตัวของ My Passport เนี่ยเขียนได้เร็วมากๆเลยนะครับถึงแม้ว่าไฟล์จะใหญ่อยู่ที่35 กิกเลยทีเดียวนะฮะโอเคสำหรับในเรื่องของความเร็วการอ่านการเขียนแน่นอนตัวของ SSD เหนือกว่าอย่างชัดเจนมากๆเลยนะครับซึ่งมันก็จะเขียนได้เร็วขึ้นได้อ่านได้ไวขึ้นในเรื่องของการทำงานเกี่ยวกับวิดีโอนะครับผมถ้าใครใช้ในเรื่องของงานตัดต่อนะครับผม ตี๋ ice ก็ได้ใช้ตัวของ SSD เนี่ยในการตัดต่อเหมือนกันนะครับเพราะว่าโปรแกรมเนี่ยมันจะมีการเขียนแล้วก็อ่านข้อมูลอยู่ตลอดเวลานะครับผมสำหรับใครที่เป็นสายวิดีโอสายตัดต่อแล้วต้องการเก็บฟุตเก็บอะไรต่างๆนะครับหรือว่าจะเก็บโปรเจกต์ก็ได้นะครับเอาแบบว่าให้มันดึงโปรเจกต์ดึงฟุตจากตัวของ SSD เลยนะครับผมก็จะสะดวกกว่าแล้วก็ประหยัดเวลากว่านะครับผมไม่ต้องแบบว่าโอนเข้าเครื่องตลอดอย่างเงี้ยตัว SSD ก็น่าจะเหมาะในเรื่องของการทำคอนเทนต์เกี่ยวกับวิดีโอนะครับผมแต่ตัวของ HDD ล่ะมันจะแบบเอามาทำวิดีโอได้ไหมนะครับตี๋ ice ก็เคยลองนะเอามาลองทำเป็นแบบเก็บฟุตเก็บโปรเจกต์ในวิดีโอของตัว HDD นะครับผมมันก็ถามว่าตัดได้ไหมก็ตัดได้แต่มันจะมีความกระตุกตลอดเวลานะครับเพราะมันเขียนได้ไม่เร็วมากนะฮะตี๋ ice จะเอาไปเก็บในพวกของฟุตสำรองนะครับผมเก็บแบบไฟล์โปรเจกต์ที่เสร็จแล้วเนี่ยสำรองไว้กับตัวนี้ซะมากกว่านะครับผมหรือถ้าใครเป็นแนวแบบว่าทำเอกสารนะครับผมไม่จำเป็นต้องใช้การเขียนการอ่านที่เร็วมากขนาดนั้นเพราะว่าไฟล์เอกสารมันไม่ได้จำเป็นต้องเขียนเร็วนะครับผมเอามาเก็บพวกเอกสารแบบนี้ก็สบายๆได้เลยนะครับผมกับตัวของ HDD นะครับและถ้ามามองในเรื่องของความทนทานกันบ้างนะครับ SSD เนี่ยหลังๆนะครับเขาก็จะออกแบบออกมาเนี่ยให้มีความทนทานต่อการตกกระทบต่อการกระแทกได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับผมแบบเราปล่อยแบบนี้นะครับผมมันก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะว่าหลังๆเนี่ยเขาทำการ support ออกมาให้รองรับแรงกระแทกลงมาตั้งแต่2 เมตรอะไรแบบนี้นะครับผมเพราะว่าข้อมูลที่อยู่ในนี้มันก็อาจจะเป็นข้อมูลที่สำคัญนะครับเวลาเราพกออกไปนอกสถานที่เนี่ยอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายๆนะครับผมเขาก็เลยออกมาให้มีความทนทานมากยิ่งขึ้นนะแต่ในส่วนของ HDD นะครับผมอันนี้ต้องบอกเลยว่าด้วยรูปแบบการทำงานของมันเป็นแบบจานหมุนนะครับแล้วจานหมุนเนี่ยด้านในนะครับมันรู้สึกว่าจะเซนซิทีฟต่อแรงกระทบแรงกระเทือนนะครับผมเวลาเราเอาพกไปไหนเราตกปั๊บๆเนี่ยเรียบร้อยเลยนะครับจะพังได้ง่ายกว่าตัวของ SSD นะครับอันนี้ต้องบอกไว้ถ้าใครแบบเน้นลุยๆหน่อยไปงานข้างนอกหน่อยนะครับผมอาจจะเนี่ย SSD น่าจะเหมาะกว่านะครับแต่ถึงกระนั้นกันนี้เรื่องของความทนทานนะครับผมตัว WD เนี่ย ในแต่ละตัวแต่ละ product ที่ออกมานะครับผมเขาก็จะมี ประกันแถมมาให้เราอยู่แล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็น SSD HDD นะครับผมเขาก็จะให้ประกันมาตั้งแต่ 2 ปีถึง 5 ปีนะครับเพื่อให้เรามั่นใจกับตัวของ External ของเขานะครับว่าเวลามันพังมันอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีการเปลี่ยนมีการเคลมการรับประกันให้อุ่นใจมากยิ่งขึ้นนะครับผมมากันที่เรื่องที่น่าจะเป็นไฮไลท์สุดๆในการจะเลือก External Hard Disk นะครับผมก็คือเรื่องของราคานั่นเองนะครับผมเพราะว่า ราคาตรงนี้เนี่ยมันมีผลกับความจุในตัวของ External Hard Disk อีกทีหนึ่งนะครับผมซึ่งถือว่าทางฝั่ง HDD ตรงนี้เนี่ยจะได้เปรียบในเรื่องของราคาแล้วก็ความจุนะครับผมจะได้เยอะกว่านะฮะ ถ้าลองเอามาเปรียบเทียบกับตัวของ SSD อย่างตัวของ My Passport ตัวนี้ตัว My Passport SSD ตัวนี้นะครับที่ตี๋ ice ถืออยู่เนี่ยมีความจุอยู่ที่1 เทราไบต์นะครับราคาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 5,990 บาทนะครับหลัก 5,000 แล้วนะ1 เท 5,000 บาทนะครับกับ SSD นะส่วนตัวของ My Passport Ultra ตัวนี้นะครับผมความจุอยู่ที่2 เทราไบต์ราคาอยู่ที่ 2,390 บาทนะครับผมถือว่าต่างกันแบบโหเป็นเท่าตัวเลยนะครับผมเรียกว่าเท่าตัวเลยนะกับความจุที่ได้มาตัวนี้2เทนะครับตัวนี้1เทนะครับผมส่วนตัวนี้ตัวบักเอกตัวใหญ่ๆเนี่ยตัวนี้อยู่ที่5เทราไบต์นะครับผม5เทราไบต์ก็จะได้ราคาประมาณอยู่ที่ 6,990 บาทนะครับผมอ่ะก็พอๆกันราคาพอๆกันแต่ความจุ1เท5เทนะอ่ะเลือกดูแล้วกันนะครับว่าอยากจะได้อะไรยังไงความจุเยอะไหมหรือการตอบโจทย์อะไรยังไงก็ต้องดูกันในเรื่องของราคางบเราไหวไหมนะครับผมอันนี้ก็ลองให้มาเปรียบเทียบกันดูนะครับโดยถ้าส่วนตัวในฐานะ content creator นะครับผมยังไงตี๋ ice อาจจะเชียร์ไปทางฝั่ง SSD มากกว่าเพราะว่าในเรื่องของการอ่านการเขียนวิดีโออะไรแบบนี้นะครับผมเรื่องของความทนทานการพกพาถึงแม้ว่าราคาเนี่ยอาจจะอยู่ในระดับกลางๆแล้วก็ค่อนข้างไปสูงหน่อยๆนะครับผมแต่เทียบกับความเร็ว อ่านเขียนทนทานน่าจะคุ้มกว่านะครับผมถ้าเป็นสาย content creator นะแต่ถ้าใครนั่นแหละสายเป็นออฟฟิศ นะครับไม่ได้ใช้งานความเร็วจ๋ามองไปทาง HDD ก็จะดีกว่านะครับเรื่องของความจุที่เยอะขึ้นอาจจะต้องจำเป็นกว่าตัวของการเขียนเร็วๆนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก็น่าจะช่วยให้เพื่อนๆนะครับได้ตัดสินใจได้มากขึ้นนะครับว่าจะเลือกเป็นตัวไหนดีระหว่างตัว SSD นะครับกับ HDD นะครับผมในปี 2021 ในการที่จะเอามาตอบโจทย์การทำงานของเราในปี 2011 มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ดูว่าคุ้มค่ากับราคาอะไรยังไงถ้าใคร สนใจนะตัวนี้ 3 ตัวที่ตี๋ ice เอามาพูดถึงตรงนี้นะครับซึ่งบอกราคาไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์นะครับในการที่จะตามไปสอยทั้ง 3 ตัวนี้เนี่ยที่ใต้คำอธิบายนะครับผมยังไงก็ลองกดไปดูนะครับผมถ้าใครสนใจนะอ่ะก็ประมาณนี้ฝากเพื่อนๆช่วยกันแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะครับเผื่อมีใครที่กำลังตัดสินใจกำลังจะเลือกซื้อเลือกหาตัว SSD หรือว่าตัว HDD อยู่นะครับผมเขาก็จะได้เอาคลิปนี้นะครับไปช่วยในการตัดสินใจนะฮะอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับตี๋ ice ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกด Subscribe กับ Channel ตี๋รีวิวไว้ด้วยแล้วกันนะครับไปแล้วครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีนะครับ